สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านอีกครั้งครับ ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีอีกครั้ง วันนี้ Toy Kuwan ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ทวีศักดิ์ เกี่ยวบ่าลูกหลานบาโคที่มีความเข้มข้นเรื่องรักในเผ่าพันธุ์มากเลย วันนี้พี่ทวีศักดิ์ก็มากับคณะ ของพี่เลย พี่ทวีศักดิ์ มีความรู้สึกไงผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ทวีศักดิ์หน่อยครับในฐานะที่เป็นเจ้าของเป็นลูกหลานบาโคเป็นเจ้าของที่แห่งนี้เหมือนกันครับพี่ทวีศักดิ์ครับ
<laughs> Xin chào mọi người. Hôm nay đoàn các anh chị em chúng tôi, tức là các phụ huynh cả rồi đấy, là rất là vui mừng được đến thăm nghĩa trang người Việt. Nghĩa trang người Việt, đây là cái sáng kiến của anh Cù Văn Tỏi, chủ tịch hội hiện nay, chủ tịch hội khuyến khích hữu nghị Việt Thái. Thì cái nghĩa trang này lập lên trong một cái khu đất ở cách xa thủ đô Bangkok chừng bao nhiêu số à? Có thể khoảng hơn 100 cây số. Thì hôm nay là lần đầu tiên được đến đây, cảm thấy là rất vui. Đây chứng tỏ là anh Tỏi cũng như hội khuyến khích người Việt Thái và một số bà con anh em, tất cả những người có phần ủng hộ cho cái dự án này đã là có công trong việc bảo vệ cái phong tục tập quán, văn hóa của người Việt. Tức là dù đi đâu ở đâu mình vẫn không quên cái phong tục tập quán, cái văn hóa của dân tộc Việt Nam ta. Nghĩa trang người Việt cũng là một hình thức đó. Là chúng tôi hôm nay rất là vui mừng lần đầu tiên được đến ở đây. Vâng. <laughs>
ครับอ้าวขอบคุณพี่ทวีศักดิ์ พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่เชิญแพนกล้องทางนี้นะครับจะได้ขอบคุณพี่ผาจะเป็นตัวแทนขอบคุณให้ผมขอบคุณ พี่น้องทุกท่าน วันนี้ Toy Kuwan ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม นายกสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ของสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีนั่นแปลว่าเป็นของส่วนรวม พอดีผมเป็นนายกผมก็ถือโอกาส เป็นตัวแทนของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามขอบคุณพี่เลยไพลินเจนเชี่ยวชาญขอบคุณอาจารย์วนิดา ขอบคุณพี่หลีทิตินันเปรมอุดมตัวแทนพี่ยูนประเสริฐนายกสมาคมไทยเวียดนามกรุงเทพปริมณฑลขอบคุณพี่ทวีศักดิ์ผู้รู้อีกคนหนึ่ง ขอบคุณบักเจ้า แม้อายุท่านจะเยอะแต่ว่าท่านก็ ร่วมด้วยช่วยกันในงานรักษาวัฒนธรรมประเพณีของบรรพบุรุษเราสร้างไว้กับลูกหลานขอบคุณพี่ธินกรผู้รู้ ไม่นึกว่าพี่ธินกรตัวจริงจะรูปหล่อขนาดนี้เลยครับ <laughs> วันนี้ Toy Kuwan เป็นตัวแทนของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามขอบคุณทุกท่านและวันนี้ขออนุญาตเลี้ยงข้าว คณะผู้มาเยือนที่ร้านอาหารปลาสลาวุธครับผมขออนุญาตเชิญเลยครับขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบาย <laughs>